ช่วงรู้เพื่อรวยสนับสนุนโดย กรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์
เรื่องของข้าวเกรียบนั้นที่เราคุ้นเคยก็จะเป็นจำพวกข้าวเกรียบกุ้งที่มีจำหน่ายโดยทั่วไปหรือแม้แต่ข้าวเกรียบผักที่มีประโยชน์ต่อร่างกายรู้เพื่อรวยของเราก็เคยนำเสนอไปบ้างแล้วแต่มาวันนี้ภาควิชาผลิตภัณฑ์ประมงคณะประมงมีสูตรเด็ดเคล็ดลับดีๆมาฝากแน่นอนล่ะครับเป็นเรื่องของข้าวเกรียบแต่เป็นข้าวเกรียบปลาดุกครับแหมชื่อไม่คุ้นแบบนี้ท่าทางจะมีดีเห็นทีต้องไปติดตามชมกรรมวิธีการทำสักหน่อยแล้วล่ะครับ การทำข้าวเกรียบปลาดุกนั้นก็ให้เริ่มจากการล้างปลาดุกแล้วแล่เอาเฉพาะเนื้อปลาหนังทิ้งไปครับเมื่อได้แล้วก็แช่เนื้อปลาในน้ำที่ผสมเกลือด้วยความเข้มข้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แช่ไว้สักครู่เพื่อให้ไขมันในตัวปลาหลุดออก หลังจากนั้นให้ตักเนื้อปลาขึ้นมาไว้ในผ้าขาวบางเพื่อบิดเอาน้ำออกจากเนื้อปลากลิ่นคาวของปลาก็จะได้น้อยลงไปด้วย แล้วให้ใส่เนื้อปลาดุกลงในเครื่องบดไฟฟ้าเพื่อบดให้เนื้อปลาละเอียดและเกาะตัวกันถ้าท่านผู้ชมไม่มีเครื่องบดก็ไม่เป็นไรครับให้ใช้มีดสับแทนก็ได้แต่ต้องให้ละเอียดละเอียดนะครับ มาดูเรื่องของส่วนผสมกันสักหน่อยก็จะประกอบไปด้วยเนื้อปลาดุกสับละเอียดสามขีดแป้งมันหนึ่งกิโลกรัมแป้งข้าวสาลีเศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงเกลือป่นหนึ่งกับอีกเศษสามส่วนสี่ช้อนโต๊ะพริกไทยป่นสามกับเศษสามส่วนสี่ช้อนโต๊ะกระเทียมสับละเอียดเศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงน้ำตาลทรายสี่และเศษสามส่วนสี่ช้อนโต๊ะ สุดท้ายน้ำปลาอย่างดีสามเศษสามส่วนสี่ช้อนโต๊ะครับคราวนี้ก็มาปรุงข้าวเกรียบปลากันครับเริ่มด้วยการแบ่งแป้งมันมาครึ่งหนึ่งใส่ลงไปในเครื่องนวดแล้วรีบเทน้ำต้มเดือดลงไปประมาณสองถ้วยตวงใส่เนื้อปลาดุกที่เราสับละเอียดแล้วเกลือแป้งข้าวสาลีพริกไทยกระเทียมสับละเอียดน้ำตาลทรายน้ำปลาและสุดท้ายแป้งมันอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือครับใส่ลงไปทีละน้อยนวดต่อไปจนแป้งจับตัวกันดี เมื่อได้ที่ก็นำออกมาปั้นให้ขึ้นรูปจะทำเป็นแท่งทรงกลมแบบนี้หรือจะทรงไหนก็ตามใจท่านผู้ชมล่ะครับ หลังจากปั้นแป้งเป็นแท่งกลมแล้วก็ให้นำไปใส่ในรังถึงที่รองพื้นไว้ด้วยใบตองยกขึ้นตั้งไฟนึ่งไว้ประมาณสามสิบนาทีหรือจนกว่าจะผ่านการทดสอบด้วยการใช้ไม้จิ้มไปบนตัวแป้งแบบนี้ครับถ้ามีเนื้อแป้งใสๆติดขึ้นมาแสดงว่าแป้งข้าวเกรียบปลาของเราสุกแล้วให้ยกออกมาพักไว้จนเย็นดีแล้วคุณพี่จึงนำเข้าตู้เย็นนะครับแป้งของเราจะได้แข็งตัวเหมาะแก่การหั่นแบ่งในขั้นสุดท้ายนั่นเอง เพราะเวลาหั่นมีดลงไปบนแป้งข้าวเกรียบผิวจะเรียบสม่ำเสมอได้ชิ้นบางๆเวลาทอดก็จะสุกทั่วทั้งแผ่นนั่นเองล่ะครับแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเพราะหลังจากที่หั่นแป้งแล้วท่านผู้ชมต้องนำไปตากแดดประมาณสักครึ่งวัน หรือเข้าตู้อบก็ได้โดยใช้ไฟประมาณห้าสิบองศาเซลเซียสนานสามชั่วโมง เมื่อผ่านการอบแห้งหรือตากแดดแล้วแป้งของเราก็จะแห้งสนิทเก็บมิดชิดได้นานวันเวลาจะรับประทานก็เพียงนำไปทอดทอดแล้วก็ฟูฟ่องกรอบและอร่อยแบบนี้แหมของดีมีประโยชน์เห็นทีต้องขอบอกว่าไม่ลองไม่ได้แล้วนะครับ
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ขอมอบของที่ระลึกให้กับผู้ร่วมรายการประจำสัปดาห์คือ เครื่องปรุงรสของผลิตภัณฑ์รวมตราแม่ครัวฉลากทองหนึ่งชุดใหญ่ ขอขอบคุณ กรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์
คำถามประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายนถามว่าการจัดประกวดอาหารไทยระดับชาติจัดเป็นครั้งที่เท่าไหร่ คำตอบที่ถูกต้องคือครั้งที่หนึ่ง ผู้ตอบคำถามถูกจะได้รับของที่ระลึกจากบริษัทแชมเปี้ยนฟาร์มาจำกัด เวชภัณฑ์ดีมีมาตรฐาน สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่าข้าวสาลีพันธุ์อะไรที่เหมาะสำหรับทำขนมปังปอนก พันธุ์อินทรีหนึ่ง ข พันธุ์สะเมิงหนึ่ง
สดใส ชื่นหัวใจของเกษตรทุกคราชื่นหัวใจของเกษตรทุกครา
เกษตรเป็นแหล่งรวมชีวิตนนทรีเปรียบไม้แทนตน
<laughs> ส่งคำตอบมาได้ที่ตู้ปนหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด
อิง
ปทฟ เกษตรศาสตร์กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สาม
สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการเอกสารต่างๆที่ได้เคยออกอากาศไปแล้วในรายการนะครับท่านสามารถเขียนจดหมายพร้อมสอดสแตมป์จำนวนห้าบาทส่งมาได้ที่รายการเกษตรศาสตร์นําไทยตู้ไปรษณีย์หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด ปทฟ เกษตรศาสตร์กรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สามทางรายการก็จะรีบจัดส่งเอกสารไปให้ท่านนะครับ ท่านผู้ชมครับเวลาของรายการเกษตรศาสตร์นําไทยในวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับพบกับรายการนี้ได้ใหม่ในเย็นวันอังคารหน้าเวลาดี สี่โมงครึ่งทางสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี วันนี้ผมคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วล่ะครับสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าติดตามชมการสัมภาษณ์พิเศษเรื่องการประกวดอาหารไทยระดับชาติครั้งที่หนึ่ง
นับวันสัมพันธ์ห่างไกล
ขอลาแล้วแดนเคยชื่นทั้งหลับทั้งตื่นอาลัยเกษตรนั้นรักสุดหวงรักสวงเหมือนดังขาดใจ ลับลาร่างกายจากไปแต่สัมพันธ์ฝังใจไม่ลืมแต่สัม ฝังใจไม่ลืม
นนทรีกำลังแรกผลิไม้ได้สิจะเขียวงามตา อยู่ชั่วนาตาปี สีไม่มีรอยรา เขียวขจีสดใส ชื่นหัวใจพบเกษตรทุกครา ชื่นหัวใจพบเกษตรทุกครา
เกษตรเป็นแหล่งรวมชีวี นนทรีเปรียบไม้แทนตน กิ่งคือแขนงวิชา ศึกษามานะอดทน ใบคือพวกเรานี้